ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งข้าวเหนียวนะครับ สันป่าตองครับพี่น้อง ข้าวเหนียวสันป่าตองที่หว่านตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมนะครับพี่น้อง 20 ธันวาคม 2565 นะครับ พี่น้องก็ลองคำนวณเบิ่งสิครับว่าตอนนี้ข้าวอายุนะครับ จักมื้อแล้วพี่น้องตอนเนี้ยนะครับ 3 เดือนกว่าแล้วตอนนี้พี่น้องนะครับ 3 เดือนก็ 90 วันนะพี่น้องเนาะนะครับ จะเกือบ 100 วันแล้วพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ ข้าวจะเริ่มออกรวงตั้งแต่ช่วงอายุ 90 วันนะครับพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวนาปังนะครับ ข้าวเหนียวนาปังนี่เพิ่นสิออกฮวงไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณนะครับ เกือบ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้องนะครับเนี่ย เกือบ 2 อาทิตย์นะครับ กว่าจะออกรวงหมดครับพี่น้อง กว่าจะออกรวงหมดนะครับเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ ข้าวที่เฮาถอนนะครับ ต้นกล้าเพื่อที่จะไปปักดำบริเวณที่ข้าวมันบ่ค่อยเกิดนะพี่น้องนะครับ มันจะออกรวงหลังจากข้าวชุดแรกได้พี่น้องนะครับ หลังจากข้าวชุดแรก ตอนนี้กำลังตั้งท้อง กำลังบวมอยู่พี่น้อง คาดว่าสิ้นเดือนนี้แหละพี่น้อง สิ้นเดือนนี้น่าสิออกรวงเบิดครับพี่น้องนะครับเนี่ย น่าจะออกรวงเบิดนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ กำลังชุดแรกเนี่ย เห็นไหมพี่น้องเนี่ยนะครับ มาดูเมล็ดข้าวพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ มาดูเมล็ดข้าวนะครับเนี่ยนะครับ มาดูเมล็ดข้าวนะครับเนี่ย กำลังนะครับ ออกรวงพี่น้อง กำลังออกรวงนะครับ กำลังช่วงสร้างเมล็ดแล้วพี่น้อง กำลังสร้างแป้งพี่น้องนะครับ นะครับ ข้าวนะครับ กำลังสร้างแป้งเนี่ย เบิ่งง่ายๆ เลยพี่น้องนะครับเนี่ย หม่องนี้ก็คือเฮาหลกกล้าปักดำนะครับ หลกต้นข้าวอยู่ในนาเฮาพี่น้อง เฮาเอามาปักดำนะครับ มาปักดำเนี่ย กำลังออกรวงพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันสิออกช้ากว่าข้าวปกตินะครับพี่น้องนะครับ ข้าวปกติเพราะว่าหยังวะติครับ หลกกล้ามานี่มาปักดำลงดินนี่ กว่าข้าวจะตั้งโตพี่น้องเนี่ยนะครับ ก็เลยสิช้ากว่ากันประมาณสัก 1 อาทิตย์นะพี่น้องนะครับ นะครับ ข้าวชุดแรกนะพี่น้อง เขาออกไปแล้วช่วง 90 มื้อนะครับ นะครับเนี่ย แต่ว่าข้าวชุดที่เฮานะถอนกล้ามาปักดำเนี่ยพี่น้องนะครับ จะออกช้ากว่ากันสัก 1 อาทิตย์นะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เดี๋ยวรอดู รอดูนะครับพี่น้องนะครับ ตอนเกี่ยวผลผลิตจะออกมาดีนะครับ หน่อยหลายปานใดนะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยพี่น้อง ข้าวเหนียว สันป่าตองนะครับพี่น้อง เป็นข้าวบ่ไวแสงนะครับพี่น้องนะครับ อายุเก็บเกี่ยวก็ 120 วันนะครับ 4 เดือนครับ นะครับ เป็นข้าวที่ปลูกได้ทุกฤดูนะครับพี่น้อง ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ต้องดูพื้นที่นะพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนนะครับ เดือนกันยานะครับ ฝนก็สิตก ตกหลายนะครับพี่น้อง น้ำก็สิมากนะครับ สิท่วม ถ้าเกิดเฮาเอาข้าวพันธุ์เตี้ยนะ ถือว่าความสูงที่ประมาณ 50 เซนนี่พี่น้องเนี่ยนะครับ 50 เซนมาใส่ในพื้นที่ลุ่มนะพี่น้อง น้ำก็สิท่วมเสียหาย บ่ได้เกี่ยวใส่พี่น้อง หรือช่วงสิเกี่ยวนะครับ น้ำก็มากพี่น้องเสีย เฮ็ดให้ข้าวของเฮาเสียหาย เพราะฉะนั้นนะพี่น้องเนาะ ช่วงทำนาปีพวกเฮาก็เลยต้องเลือกใช้พันธุ์ข้าวนะครับ ไวแสงก็คือ ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวก็ใช้ กข 6 ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าความสูงของข้าวเหนียว กข 6 นี่นะครับ สูงพี่น้องนะครับ เวลาน้ำมาเขาก็ยืดโตขึ้นได้ หนีน้ำได้นะพี่น้องนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวก็ใช้ กข 6 นะครับ ถ้าเป็นข้าวเจ้าก็ใช้หอมมะลิครับพี่น้อง ต้องดูพื้นที่ดินด้วยนะครับ หอมมะลิก็ชอบดินร่วนปนทรายนะพี่น้องเนาะนะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับ นาทางก็ใช้ได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่พื้นเพของคนอีสานบ้านเฮานี่ก็คือเฮ็ดข้าวเหนียวเป็นหลักอะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเอาไว้กินนะครับ เหลือจั่งค่อยขายครับพี่น้อง เหลือจั่งค่อยขายนะพี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งผลผลิตต่อไร่นะพี่น้องเนาะนะครับ ที่เป็นจั่งใดพี่น้องนะครับ หญ้าหลายอยู่พี่น้อง หญ้าพุ่มพวงนะครับ ปัญหาก็คือน้ำบ่พอตอนเฮ็ดนาพี่น้องนะครับ เพราะตอนนั้นนะครับ เขื่อนก็บ่ได้ปล่อยน้ำลงมาให้เฮา เพื่อทำนาปังนะพี่น้องเนาะ ช่วงที่มีการสิเฮ็ดนาแหละพี่น้อง ปลายเดือนธันวาคมน่ะ ก็เลยเป็นน้ำขอดคลองขึ้นมา น้ำมันก็เลยสิบ่ค่อยพอพี่น้องนะครับ บ่ค่อยพอ ส่วนหนึ่งก็พี่น้องเฮาเฮ็ดนาอยู่เทิงนะครับ เพิ่นก็สูบน้ำเฮ็ดนาคือกันนะพี่น้อง น้ำก็ซึมลงมานะครับ เฮ็ดให้นะครับ หญ้าเมล็ดพันธุ์น่ะพี่น้อง ถ้าเกิดหญ้ามันเจอน้ำฮาดแหน่บ่ฮาดแหน่จั่งซี้พี่น้อง นั่นล่ะมันมักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ หญ้าเขามักหลายนะครับ ฮาดแหน่บ่ฮาดแหน่จั่งซี้พี่น้องนะครับ หญ้าเขาสิเจริญเติบโตถึงฉีดนะครับ ยาคุมเลนไว้นะครับ มันเกิดคือเก่านะพี่น้อง ประมาณสัก 15 มื้อนะนะครับ ถ้าเกิดนาเฮาเสมอ สูบน้ำนะครับ สูบน้ำรอบแรก สูบน้ำฮาดพี่น้อง สูบน้ำฮาดเพื่อให้ข้าวเขามีน้ำในการเจริญเติบโตครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ประมาณสัก เดือนหนึ่งก็สูบน้ำขังเลยพี่น้องนะครับ ขังแล้วก็เอาปุ๋ยมาผิวเบาๆนะพี่น้อง สัก 5 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนมากก็สิใช้ 4600 นะพี่น้องนะครับ 4600 นะครับพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง หญ้าพี่น้องเนี่ยนะครับ น้ำบ่พอพี่น้องเอ้ยเนี่ย น้ำบ่พอ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดตามสูตรได้ น้ำเฮาพอเพียงขังน้ำตอนอายุ 1 เดือนนะพี่น้องนะครับ หญ้ามันก็สิน้อยพี่น้อง หม่องใดเป็นที่ลุ่มพี่น้องสังเกตเลยว่าหญ้าบ่ค่อยมีเนี่ย เนี่ย ไอ้ตัวร้ายพี่น้องเอ้ย หญ้าข้าวนกนะครับ หรือหญ้าพุ่มพวงพี่น้องเนี่ย เวลามันแก่แล้วเนี่ย เม็ดมันจะร่วงหล่นพี่น้องเนี่ยครับ นะครับ เวลามันแก่แล้วเม็ดเขาจะร่วงหล่นลงแปลงนาพี่น้อง แล้วก็พอช่วงฤดูเฮ็ดนานะครับ เขาก็สิแตกนะครับ แตกต้นอ่อนขึ้นมานะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการปั้นนานะพี่น้อง ปั้นนานะครับ ใช้รถไถใหญ่นะพี่น้อง มาปั้นนาเสร็จแล้วก็ขังน้ำไว้ ระบายน้ำออก มันก็ช่วยเฮาได้ระดับหนึ่ง ก็คือช่วยระบายเมล็ดหญ้าเนี่ยออกจากแปลงนาครับพี่น้อง ออกจากแปลงนานะครับ เสร็จแล้วก็หว่านข้าวเสร็จแล้วก็ภายใน 3 วันก็ฉีดยาคุมเลนนะพี่น้องเนาะ นะครับ ฉีดยาคุมเลน ยากำจัดวัชพืชชนิดคุมเลนพี่น้อง ผมก็ใช้บิวทาคอนะครับพี่น้อง หลายๆ คนก็ใช้หลายๆ สูตรพี่น้อง เนี่ย นี่คือหญ้าข้าวนกนะครับ หญ้าข้าวนกหรือนะครับ หญ้าพุ่มพวง บางคนก็เอิ้นหมาจิ้งจอกพี่น้อง ก็คือหางเขาอะมันแหลมๆ คล้ายๆ หมาจิ้งจอกครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะ ไอ้แปลงทางด้านซ้ายมือก็กำลังออกรวงครับพี่น้องเนี่ยนะครับ คาดว่ามื้ออื่นจะได้มาดึงน้ำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แล้วก็ข้าวที่กำลังสิออกรวงเนี่ย เขาก็ต้องการใช้น้ำเยอะครับพี่น้องนะครับ ต้องการใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องนี่แหละพี่น้องนะครับ ต้องมาสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ เรื่อยๆ พี่น้อง ผมก็กะไว้อาทิตย์ละครั้งพี่น้องนะครับ กะไว้อาทิตย์ละครั้งมาสูบน้ำเข้าแปลงนาครับพี่น้องเนี่ยนะครับ สูบน้ำเข้าแปลงนา มองดูพี่น้องเนี่ย ข้าวนี่เขาต้องการแสงแดดด้วยพี่น้องในการสังเคราะห์แสงนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณนาเฮาเนี่ยก็เลยสิบ่ค่อยปลูกต้นไม้เอาไว้นำคันนาเด้อพี่น้องนะครับ เพราะต้องการให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ พี่น้องเนี่ย นี่ทางซ้ายมือกับนาของนาเคียนนี่พี่น้องเนี่ยครับเนี่ย ใช้ข้าวเหนียวตอง 8 ครับพี่น้องนะครับ ตอง 8 นะครับ เนี่ยมาเบิ่งดูพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ นาแปลงขวามือนะพี่น้อง ตอนนี้จะ 100 วันแล้วนะครับ พี่น้อง จะอายุ 100 วันแล้วนะครับ ส่วนนาทางแปลงซ้ายมือ นี่ก็ 90 วันนะพี่น้องนะครับ เนี่ยกำลังออกรวงพี่น้อง แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหญ้าอะไรพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะครับ หญ้าเอาทบทวนวิชาความรู้ดิพี่น้อง หญ้าตัวนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังพี่น้องเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เหลี่ยมๆ เนี่ยเขาเรียกกกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นกกขนากเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเป็นเนี่ยครับ ช่อดอกเป็นกลมๆ เนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ลำต้นเป็นเหลี่ยมๆ เนี่ยพี่น้องเนี่ยนะครับ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยพี่น้องเนี่ย กกเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ กกขนากพี่น้องนี่นะครับ กกขนากนะครับ นี่กกขนากครับ เอา ทดสอบวิชาความรู้พี่น้องเนี่ย เอา นี่ครับ นี่มีหยังพี่น้องนี่นะครับ ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกกกันพี่น้องเด้อ ลำต้นเป็นเหลี่ยมกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกกกทรายพี่น้องนะครับ เนี่ยใบมันคล้ายๆ สนแผงเนี่ยพี่น้อง แตกมาเนี่ย นี่เนี่ย อันนี้เขาเรียกกกทรายนะครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย สีเหลืองกันพี่น้อง สีเหลืองคือกันนะครับ สีเหลืองเหมือนกันนะครับ อันลำต้นก็เป็นเหลี่ยมพี่น้อง สามเหลี่ยมกันด้วยกันนะ นี่เขาเรียกนะครับ ตระกูลกก ตัวนี้กกทรายนะพี่น้องนะ อันนี้กลมๆ เนี่ยกกขนากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไป เดินทางต่อนะครับพี่น้อง เดินชมแปลงนานะครับ เนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเนี่ย ดีอยู่พี่น้อง ดีอยู่นะครับเนี่ย แปลงนี้ดีอยู่พี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยไปสามรอบครับพี่น้องนะครับ ตอน 1 เดือนนี่ใส่ยูเรียไปสามถุงครับพี่น้อง พอเดือนที่ 2 นะครับ ใส่ยูเรียนะครับ 1600 ไปสองถุง ปุ๋ยสูตร 15 15 15 อีกสองถุงนะครับพี่น้อง แล้วตอน 2 เดือนครึ่งใส่ปุ๋ยแต่งหน้าครับ เป็นยูเรีย 4600 ไปอีกสองสอบครับพี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้อง สภาพตามที่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเนี่ย กำลังออกรวงพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวนี่ ใช้เวลาในการออกรวงโดนพี่น้อง บ่คือข้าวเจ้านะครับพี่น้อง ข้าวเจ้านี่ 90 มื้อนี่พึบเต็มแปลงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าข้าวเหนียวนี่นะครับ ออกเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ ออกเรื่อยๆ ตั้งแต่ 80 มื้อก็เห็นซอดแล้วพี่น้องนะครับ ออกรวงเรื่อยๆ 80 วันก็เห็นออกรวงนะครับ 90 มื้อเนี่ยออกหลายนะพี่น้องนะครับ ตอน 100 มื้อพุ้นละจั่งค่อยสิออกเบิดเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยเป็นจั่งซี้พี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวเหนียวนาปังพี่น้องนะครับ เนี่ย ปีนี้เฮ็ดนะครับ เฮ็ดข้าวยากพี่น้อง เพราะว่าอะไรเด้อครับ ปีนี้อากาศร้อนแล้งนะครับ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง ฝนปกติปีที่แล้วนี่ ปีฤดูกาลทำนา 65 เนี่ย มกราก็ตกพี่น้อง ตกแฮงนะครับ กุมภาก็ตก มีนาก็ตกนะครับ เมษาก็ตก พฤษภาก็เป็นช่วงเริ่มต้นฤดูฝนใหม่ๆ นะพี่น้องนะครับ แต่ว่าปีนี้นี่บ่มีฝนเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ มีปล่อยๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ เนี่ย ฝนตกทีนึงก็เฮ็ดให้ข้าวเจริญเติบโตได้พี่น้อง เพราะว่านะครับ ฝนเนี่ยมันมากับความชื้นนะพี่น้องเนาะ ข้าวต้องการความชื้นพี่น้องนะครับ เนี่ย มาดูพี่น้อง มาดูเนี่ย ข้าวกำลัง บางส่วนกำลังตั้งท้องนะพี่น้อง บางส่วนก็ออกรวงแล้วพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เว้าสู่ พี่น้องฟังนะครับ เรื่องการทำนานะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะ 90 วันแล้วพี่น้องนะครับ ทางขวามือนี่เกือบ 100 วันแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ เนี่ย พี่น้องเห็นปะครับนี่ เขากำลังตั้งท้องข้าวเนี่ยพี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย มันบวมๆ พี่น้องครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย ข้าวกำลังตั้งท้องพี่น้อง คิดว่าสิ้นเดือนเนี่ยพี่น้องนะครับ แปลงทางด้านซ้ายมือเนี่ยสิออกรวงชุดใหญ่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยแค่สองรอบพี่น้อง 1 เดือนใส่ยูเรียไปสองสอบนะครับ แล้วก็ตอน 2 เดือนใช้ยูเรียสองถุง แล้วก็ปุ๋ยสูตร 15 15 15 อีกสองถุงพี่น้อง บ่ได้ใส่รอบที่สาม เพราะว่าเห็นข้าวมันเขียวอยู่นะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ